วันนี้ผมก็พามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่นานะครับจำนวน 65 ไร่นะครับ เป็นเอกสารโฉนดครุฑแดงนะครับ ขายไร่ละ 100,000 บาทนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลดงขุยอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มีจำนวน 65 ไร่นะครับ
นะครับ คือแดนนะครับ แดนของที่แปลงนี้จะตรงยาวไปถึงนู่นเลยนะครับไกลๆนู่นนะครับไกลๆถึงป่านู่นนะครับ คือแดนนะครับ คือท้ายไร่นะครับ ท้ายสวนท้ายนาของที่แปลงนี้นะครับ จะยาวไปถึงนู่นนะครับ ที่แปลงนี้ครับจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็คือ30กว่าไร่ แล้วก็ฝั่ง ต้นมะม่วงนู้นก็30กว่าไร่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายดูนะครับ ส่วนฝั่งนี้ไม่ใช่นะครับ ฝั่งนี้ก็คือเป็นของเขานะครับ เขาไม่ได้ขายนะครับ ที่แปลงนี้ ฝั่งนี้ก็มี550ไร่นะครับ เป็นของคนในทุนนะครับ ของคนอื่นนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นของใครนะครับ ประมาณเขาบอกว่าประมาณ150ไร่นะครับ ที่ผมถามชาวบ้านแถวนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าที่แปลงนี้ คือแนวสักตัวนี้ไปยาวไปถึงนู่นนะครับ ที่รถจอดนะครับทางที่รถจอดก็คือทางออกของที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่แปลงนี้นะครับ ก็ผมว่าก็เหมาะนะครับ เหมาะสำหรับทำเกษตรแปลงใหญ่นะครับ ทำโคกหนองนงหนองนาก็ทำได้นะครับ นี่ก็เป็นร่องรอยที่เขามา เรียกว่าอะไรอ่ะ หรือว่าเขาปล่อยเช่าอยู่นะครับ ตอนนี้เขาก็จะมาทำเตรียมทำนานะครับ เอกสารนะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นเอกสารโฉนดครุฑแดงนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ เราไปยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ เป็นที่ราบทั้งหมดเลยนะครับ เป็นที่ราบ น้ำไม่ท่วมนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมถามชาวบ้านนะครับ ผมเจอชาวบ้านพอดีว่า เขาบอกว่าน้ำไม่ท่วมนะครับ ที่แปลงนี้ก็ห่างจากถนน ลาดยางก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ1 กิโลเมตรใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ข้างนอกก็มีหมู่บ้านนะครับ มีหมู่บ้านแล้วก็ ห่างจาก กรุงเทพก็ประมาณ ไม่น่าจะถึง400 เมตรไม่ใช่ไม่น่าจะถึง400 กิโลนะครับ ไม่น่าถึง400 กิโลนะครับ ห่างจากจังหวัดพิจิตรก็ประมาณ30 กิโล40 โลนะครับ ห่างจากตะพานหินก็20 กว่าโลครับ ที่ผมดูหลักกิโลเมตรมานะครับ ก็เป็นป่าม่วงเก่านะครับ ถามว่าน้ำท่วมไหมไม่ท่วมนะครับ ที่แปลงนี้ถ้าท่วมคือ มะม่วงเนี่ยอยู่อายุได้ไม่ถึง น้ำท่วมก็คือตายครับมะม่วงคือตายหมดนะครับ นี่เขาแค่ร่องรอยเขาเหลือไว้เฉยๆนะครับ ก็กำลังออกดอกนะครับ อันนี้คือเขายังไม่ได้โค่นทิ้งนะครับ มะม่วงนะครับ นี่ก็คือผมก็ไม่ทราบว่า เหลือกี่ต้นนะครับ แต่ก็เป็นมะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้สีทองนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งนึงนะครับ ที่ ผมบอกไปตั้งแต่แรกนะครับว่า มีเอกสารโฉนดทั้งสองใบเลยนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับทั้งสองใบฝั่งนี้ก็30กว่าไร่นะครับ
ท่านใดสนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อมาให้นะครับ เดี๋ยวก็จะมี EP ถัดไปนะครับ ของที่ดินแปลงนี้โดยละเอียดนะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วก็คอยพบกันคลิปถัดไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ